ผลิตภัณฑ์คอนกรีตใช้วัตถุดิบคุณภาพมองหาสัญลักษณ์ใช้ปูน SCG
เรายึดหลักป้องกันก่อนเกิดเหตุ สังเกตก่อนเกิดภัย ตรวจสอบก่อนใช้ มั่นใจลงมือทำ ดอยสะเก็ดคอนกรีตจำกัดผลิตและจัดจำหน่ายแผ่นพื้นสำเร็จรูป เสาเข็ม เสารั้วคอนกรีตอัดแรง และรับผลิตตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ เราพัฒนาและใส่ใจเรื่องคุณภาพสินค้าเป็นอันดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับมาตรฐานมอก.เรายังมีบริการจัดส่งที่รวดเร็ว เนื่องจากเรามีรถขนส่งเป็นของเราเอง การที่ดอยสะเก็ดคอนกรีตได้เข้าร่วมเครือข่าย SCG Endorse Brand ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้น เราเน้นการรักษาคุณภาพให้คงที่ และใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาสินค้าใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้ทันกับความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ
ผลิตภัณฑ์คอนกรีตใช้วัตถุดิบคุณภาพมองหาสัญลักษณ์ใช้ปูน SCG